สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้านาทุกท่านเลยนะ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่า วันนี้เนี่ยผมก็มากับเพื่อนทัศน์นะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ผมก็มาเพื่อนนุ้ยครับ
สวัสดีครับผมนุ้ยนะครับจากช่องนุ้ยป่าครับ
ผม วันนี้เนี่ยผมจะมาซุ่มดูเจ้าสมิงตัวเมื่อวานนะ ผมเนี่ย รู้สึกว่าเจ็บใจมากเลยนะที่มันหนีไปได้นะ ครั้งนี้เนี่ยผมจะมาซุ่มดูมันนะ ผมเนี่ยจะเจอมันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตอนนี้คือแมลงเนี่ยเยอะมากพี่ๆ ก็ครับผม ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามให้กันด้วยนะไว้ไปเจอกันในคลิปครับ ครับพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยจะเดินไปตรงที่จุดที่เจ้าสมิงอ่ะ
นี่นะครับ
วิ่งขึ้นไปเมื่อวานนะ
ตัว
ผมเนี่ยอยากจะรู้จริงๆนะว่ามันยังอยู่ไหมแต่ว่าผมแล้วว่า
ที่ นี่ได้อยู่นะนี่
ผมจะซุ่มมันนะ
เมื่อวานเนี่ยมันอยู่ตรงแถวข้างบนนี้นะ
ผมว่าเนี่ยเราลองไปข้างล่างกันดูดีกว่าไหม ผมว่าผมจะลงไปข้างล่างก่อนดีกว่านะ พี่
ลงข้างล่างนะ
ผมจะขออนุญาตลงไปด้านล่างนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีขาตั้งกล้องเลยนะ ก็จะถือกล้องได้นิ่งกว่าปกตินะพี่ ซึ่งวันอื่นนะผมอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะก็ต้องขออภัยนะพี่ เดี๋ยวผมนะจะหาจุดซุ่มนะ ผมจะหาจุดที่เหมาะกับการซุ่ม ดูเจ้าสมิงนะ ผมว่าผมถอดรองเท้าดีกว่าไหมนุ้ย เราถอดรองเท้ากันไว้ดีไหม เราจะได้
ระวังนะ
เสียงเหยียบยามันจะได้เบาขึ้นมาหน่อย ผมขออนุญาตถอดรองเท้าตรงนี้นะพี่ ผมจะได้ซุ่มดูมันได้ง่ายๆนะ ค่อยๆค่อยๆนะ ต้องระวังกันด้วยนะพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆก็ระวังกันด้วยนะ
ตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมเนี่ยแล้วผมเนี่ย จะไปซุ่มเจ้าสมิงนะแถวๆด้านหลังนู้นนะ
ผมเนี่ย
ผมจะรอดูนะว่ามันจะอ้อมมาไหมนะ หรือว่าเราจะซุ่มดูมันตรงนี้ดี ตรงนี้พี่ว่าโอเคนะ ผมว่าเนี่ยผมจะซุ่มดูมันแถวๆนี้นะ ผมพี่ ผมจะคิดว่าผมจะมาซุ่มดูแถวๆนี้นะ
ผมดูน่าจะมีนะ มันจะวางเขาตรงนี้
ผมว่าตรงนี้น่าจะ
ไม่
ดีสุดนะพี่
ไม่
เป็นที่สูงเลยพี่ บอกเลยว่ามันไม่เจอแน่นอนนะ ผมเนี่ย เก็บกล้องไว้อย่างเงี้ย
เพื่อนเลยคิดว่ามันจะมาไหมอะ
ผมคิดว่าวันนี้มันอาจจะไม่มานะเพราะว่า ฮะ
เมื่อวานเรามาหามัน
ใช่ ผมไปข้างหน้านี่ก็ตรงนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวถ้ามันมาเจอเรามันจะไม่กล้ามานะ มันไม่ตัวทันนะ
ไปแล้วครับ
ต้อง ดูกันเลยนะ
ดูด้วย
ตอนนี้คือผมอยู่จากที่สูงนะพี่ นี่นะตรงนี้ก็เป็นที่สูง รู้สึกว่าตรงนี้มันก็ไม่เนียนนะ
เรานั่งตรงไหนดีอะ
ตรงนี้นะเฮ้ย รู้สึกมันได้ยินเสียงนะ ผมอยู่อย่างเงี้ย
เบาๆ
ขอคนหินนะพี่ ผมว่าพี่ผมมาตอนนี้ผมจะเปลี่ยนซุ้มจุดซุ้มดีกว่ามาเพราะว่าตรงนี้ผมซุ้มมาเป็นชั่วโมงแล้วพี่
คือ
ยังไม่เจอเลยนะ ผมขออนุญาตมาด้านนี้นะ ตรงนี้นี่มันรกเลยนะพี่ เพราะว่าเนี่ยจะลองซุ่มที่เดิมทีนะคือซุ่มมานานมากพี่ ไม่เจอเลยนะ ไม่ค่อยเดินเลยนะ เดี๋ยวนั่งซุ่มที่นี่มันเดิม เพราะว่าตรงนี้มันคือจุดที่ เคยเจอสามเณรสมิงอะ ปีนต้นไม้นะพี่ แค่เรามานั่งซุ่มกันแบบเงียบๆนะ เฮ้ย พี่ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า รู้สึกมันได้ยินเสียงนะซุ่ม ตรงนี้นะซุ่มอยู่ตรงนี้นะกับเพื่อนนะ เฮ้ย พี่ เห็นมันผมหรือเปล่า ทุกคน ใจผมเต้นดังมาก พี่มันมาทำอะไรบนต้นไม้ครับ เหมือนมันมองอะไรอยู่เลยนะ ลอง ส่องดูแบบระมัดระวังนะพี่ กลัวจะได้รับอันตราย มันลงไปแล้ว ทุกคนมันไปไหนของมันอะ ทุกคนมันเดินเข้าไปไหนของมันไม่รู้นะ มันเดินไปไหนของมันนะพี่
พี่นะ เราไปหา
นุ้ยตามไปนี่ไหม ผมตามไปแอบเงียบๆนะ ค่อยๆเดินไปนะพี่ ตอนนี้ผมยังเจอเลยนะไม่รู้นะพี่ๆจะมองเห็นหรือเปล่านะ ค่อยๆเดินไปนะ ไปพี่ พี่เห็นหรือเปล่า เดินไปไหนของมันไม่รู้นะ ขออนุญาตไปนั้นได้ไหม กลัวมันจะได้ยินมานะ คนตอนนี้คือมันเดินไปไหนของมันไม่รู้นะแต่มันเจออะไรสักอย่างเลยพี่ ไปไหนของมันนะ พี่มันทำอะไรของมันอะ คือมันเดินไปไหนของมันไม่รู้นะ เฮ้ย ที่มันคุยกับใครพี่
คุยกับใครนี่ มันเป็น เบาๆเบา
ไปเปล่า พี่ได้ยินเสียงหรือเปล่า มันทะเลาะกับใครอะ พี่มันเป็นฤาษีนะ
พี่เขาจะเดินมาแล้ว พี่เดินไปนี่ นี่
เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวไม่รู้นะ เดี๋ยวผมแอบก่อน
ใจเย็นทั้งคู่เลยนะคุณ ว่าเดี๋ยวจะไม่ต้อง เนี่ยถ้าจะให้ง่ายๆนะ
เหมือนสมิงเนี่ยมันเริ่มหมดเลยนะพี่ เฮ้ย
เฮ้ย
มันมองมาพี่
อยู่เจอนะ
พี่
คนเยอะเนี่ย
พี่
มันจะเจ็บเนี่ยโคตรเจ็บเลยทุกคน
อุ้ย สกิหมดนั่นเลย ฮะ
ที่ผมไม่เห็นเลย
ใจละ
ใจ
ทุกคนเหมือนฤาษีเนี่ยเป็นใครไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะไม่ใช่ฤาษีที่ผมเนี่ยรู้จักหรอกนะ
ใจเออ
ใจเนี่ยสกิหมดนั่นเลย
เอานี่เอานี่ลงที่ผม
ใช่เช้า 对呢。
มาทุกคน
ระวังนะระวัง
มันด่าพวกผมว่ายุ่งยากนะอย่าเข้ามานะ มันใส่ไอ้แล้วสามันนั่นแหละ
เบิร์ดเลย
ไอ้มึงคงถ้วยละมั้ง
ขอถอยห่างเลยพี่
มันตามมาแล้วทุกคน
นี่เกี้ย ยังมันนี่โลควายเสีย
เยี่ยม
มาเบยอ่ะยังไม่เนอะ เช็คได้ไกลอ่ะ ใจ นี่เกี้นี่เกี้บ้านนี่เกี้ หายใจไม่ค่อยออกเลยพี่ ทำอะไรเข้ามานะ
นะครับเพื่อนมือได้ถึงอัคราแล้วนะครับ
ไอ้
นี่ครับสมิงใหญ่นี่หนีไปแล้วนะครับ
คนนี้นี่ป่าล่าไปนะ หรือว่านั่นมันล่อพวกเราหรือเปล่า
เราควรตามไปดีไหมเนี่ย
เหนื่อยมากเลยพี่
หนีขึ้นไป
ไม่ต้อง
หนีตามขึ้นไปทุกคนนะ
มันวิ่งหนีขึ้นไปแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ น่าจะมีหลายตัวนะ
ผมไม่รู้นะผมจะตามมันไปอีกนะ
จะตายไหมเหรอ
ผมไม่รู้ว่ายังไงต้องตามมันไปอีกนะ
เอาตามขึ้นเลยกันนะ
ไม่งั้นปล่อยไว้อย่างนี้นี่คืออันตรายต่อคนที่เข้ามาเดินป่าเนี่ย ผมจะเข้ามาไปติดตามนะ ในใจมาคุณแล เก็บอ่ะ ครั้งผมไม่ถอยนะพี่ทุกคนเห็นไหม มันยืนอยู่ตรงนั้นมันมองมาน่ากลัวมากพี่ นี่ยุยมันนั่นแหละ
เฮ้ย Lek เจอฤาษีไหมนะเอ้ยเจอพระไหม มันอยู่ข้างบน
อ๋อมันยังอยู่บนนู้นกันอยู่นะ
ใจ ได้ได้ไว้ เยี่ยมไม่ได้เลย
你这个不的来，ไอ้มึงถ้วยหรือมั้ง
นี่เซ่ไอ้สัตว์มันนั่นแหละ มันยังอยู่บนนู้นกันอยู่นะ ครั้งนี้นะผมไม่ได้เอามีดหมอบมาด้วยนะ
คน เอาลงเอาลง
มันถือมาเลยพี่
เจอที่นะ
มันเป็นอะไรนะพี่ มันจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแต่มันลอกล่อเราหรือเปล่านะ ยืนเลยอะ นั่นเนี่ย
สมิงยังอยู่ด้านบนอยู่เลยนะ
ในสมิง หายไปแล้วนะ
ตัวนี้หายไปแล้วใช่ไหม Lek
มันสมิงเนี่ยหายไปแล้วนะพี่มันช่วยโอกาสตอนที่เราเนี่ยกำลังไปนี่นะ พี่นะสมิงหายไปแล้วพี่ มองไม่เจอแล้วนะ มันใช้คาถาบางตาหรือเปล่า อันนี้คือฤาษีเนี่ยมัน
มาเลย
ยังอยู่ตรงนั้นนะ เย่สินั่นเลยเย่
พี่เห็นไหมครับ
อ๋อพี่ รู้สึกหายใจไม่คล่องเลยมันทำอะไรผมนะ
ไหวไหม Lek
แม่เมื่อกี้แล้วหายใจหอบๆแห้งๆนะ
ไหวไหม
หนูโม่ฉันอะไรได้เยอะฮะ โอ้พี่
คือจะเป็นสมิงหรือเปล่านะ
มาคน ตอนที่มันพนมมือทีไรนะปวดท้องมากเลยนะพี่
คอยกันไหม Lek ไหวไหม
เหนื่อยทนนะ ผมขอโต๊ะกลับมันบ้างนะพี่ ปวดท้อง
เกมมัน ไปเปล่า
ส่วนเจ้าสมิงเนี่ยมันหนีไปได้นะ ผมว่าแล้วผมต้องกลับไปตั้งหลักก่อนละ คืนอยู่ต่ออย่างนี้นี่คือไม่ได้แล้วพี่
ไป Lek ไปก่อน
มาเบอร์เยอะอีเหี้ยของพ่าละ
เผื่อมันสะกดจิตเรานี่แย่นะ Lek ไป
อ๋อเหยียนหัวไม่ไหวแล้ว
ไหวไหม Lek เราพยุงไหม
มันสมิงยังอยู่เลย
เฮ้ยเจ้าสมิงมันกลับมาอยู่ตรงนู้นแล้วนะพี่
มันก็ไม่นะ ไปเล็กถอยก่อน
มันเจ้าสมิงมันไม่ได้ลงอาคมอะไรผมนะ แล้วอยู่ๆเนี่ยคือเจ้าสองตัวนั้นมันเหมือนมันแยกกันไปแล้วนะ พอผมขอออกห่างก่อนนะพี่
ไหวไหม Lek
อ๋อปวดท้อง รู้สึก เดินอ่อน
ถ้าอยู่ต่อ Lek อาจจะโดนมันสะกดนะ
เริ่มหายใจหอบๆแห่ๆแล้วนะ
เอ้ยมาดู Lek หน่อยลูก